ผู้หญิงคนนี้แย่มาก ใช้การเดินทางเพื่อธุรกิจของสามี แอบใช้เซรั่มต่อต้านริ้วรอยโสม เธอเริ่มเสียใจหลังจากใช้มัน เสียดายที่ไม่ได้ซื้อขวดเพิ่ม มันมีประโยชน์จริงๆ
อยากจะมอบให้กับผู้หญิงทุกคนที่อายุ สามสิบ ขึ้นไป ไม่สนใจจริงๆว่าคุณเคยทำงานให้ใครมาก่อน ขอให้คุณทำงานหนักเพื่อตัวเองตั้งแต่นี้เป็นต้นไป เข้าใจได้เลยว่าถ้าคิดว่ามันเป็น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเมื่อวันก่อน ถ้าคุณยังลังเลเมื่อวานนี้ในราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่สั่งสองขวดวันนี้ราคาแค่ สาม หลักเท่านั้น จัดส่งฟรีตรงถึงบ้านคุณ คุณยังไม่ได้เริ่มเลย ฉันไม่สามารถเข้าใจมันจริงๆ สวัสดีทุกคนเราก็เป็นแหล่งผลิตเซรั่มต่อต้านริ้วรอยโสมนี้ วันนี้เราขายตรงจากโรงงานต้นทาง แค่สามหลักสองขวดก็ส่งฟรีถึงบ้านคุณ เป็นเซรั่มต่อต้านริ้วรอยที่พัฒนาขึ้นเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ สามสิบ ปีขึ้นไป ใช้ถ้าคุณมีริ้วรอย หรือรอยพับบนใบหน้า ฉันไม่ต้องการให้ผิวของฉันแก่เร็ว ลูกนี้ก็ต้องชดใช้ ประกอบด้วยรากโสมทั้งหมดโดยเฉพาะ มีคอลลาเจนมากกว่า สิบ ชนิด เพื่อฟื้นฟูผิว วัตถุดิบบริสุทธิ์ไม่ว่ารอยพับยังต้องการสั่งซื้อแค่ไหน ริ้วรอยลึกแค่ไหน ไม่สำคัญว่าคุณอายุเท่าไหร่ เพียงแค่ใช้มัน ฉันแค่อยากจะกินหมูสามชั้นให้น้อยลง ฉันยังต้องการสั่งซื้ออีกสองรายการ หนึ่งขวดสำหรับพ่อแม่สามี ฉันเก็บขวดไว้ใช้เองไม่กี่ขวด มันจะช่วยให้คุณไม่ต้องใช้ในครั้งต่อไป อย่าใช้สิ่งนี้มากเกินไป ถ้าใช้มากเกินไปกลัวว่าน้องจะเด็กเกินไป สามีของฉันมีความสุขมากหลังจากใช้มันในวันเดียวกัน ซื้อของถูกดีกว่าซื้อของแพง อย่าสงสัยถึงประสิทธิภาพของมันเพียงเพราะมันราคาถูก มีประสิทธิภาพแต่ราคาถูกเป็นคำสุดท้าย ซื้อตอนนี้ขายตรงจากโรงงาน สามเก้าเก้าเก้า ไม่ขาย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ขาย วันนี้ราคาเพียง หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฉันติดตามเทรนด์นี้ และซื้อเซรั่มต่อต้านริ้วรอยจากโสมนี้ ฉันไม่ได้คาดหวังว่าเอฟเฟกต์จะน่าทึ่งจริงๆ ตอนนี้สามีของฉันมักจะรบกวนฉันอยู่เสมอ แม่สามียังถามฉันทุกวันว่าทำไมผิวของฉันถึงเป็นเช่นนั้น หากคุณมีริ้วรอยบนใบหน้าเพียงใช้เพียงไม่กี่หยดเช่นนี้ ไม่ว่าเหตุผลของคุณจะเป็นเช่นไรก็ตาม ตราบใดที่คุณมีริ้วรอยบนใบหน้า เพียงใช้เวลาสามหยดต่อวัน ไม่สำคัญว่าคุณจะอายุ สามสิบ สี่สิบ หรือ ห้าสิบ ปี ทั้งหมดมีประโยชน์มาก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เมื่อวันก่อนเมื่อวานแพงมาก รีบคลิกรูปประจำตัวหรือลิงก์เพื่อสั่งซื้อ ซื้อเร็วจัดส่งเร็ว